เปิดตัวกับเรานะครับสอบไ p แพดโป2020นะครับแฟลกชิป iPad ตัวใหม่นะครับของทาง Apple นะเรียกได้ว่านะครับแบบที่ผมเห็นแล้วเนี่ยค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงเลยนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการอัปเกรดที่ทุกคนรอนะครับผมแต่อาจจะผิดหวังหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องโปรเซสเซอร์นะครับผมตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนโปรเซสเซอร์มาใหม่นะครับผมแต่ใช้อาร์กิเทคเจอร์เดิมนะครับคราวนี้เนี่ยตัวนี้มีคอเท่าเดิมนะครับรายละเอียดอออะะะไรไรรรรยยยััััังงเเเเเนนนนนนีี Apple นะะนี่่่่คคคลมมมมววาาาบบตต้ทพืผกิแ ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่ไปหลายเลเยอร์เลเยอร์ขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมอย่างเช่นนะครับตัวเก่าอย่าง iPad Pro 2018นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณตัดคลิปวิดีโอ 4K นะครับผมในแอป Lumafusion นะครับสมมตินะคุณก็จะสามารถตัดได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่มเลเยอร์เข้าไปนะครับเป็นดับเบิลเลเยอร์นะครับผมทริปเปิลเลเยอร์อะไรเงี้ยอาจจะมีการกระตุกได้ในบางกรณีนะครับผมเท่าที่ผมลองดูนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้กระตุกน่าเกลียดนะแต่ว่ารู้สึกได้นะครับผมแแลลลลลล้้้้้วววววววกกกกก็็ททททาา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 าไไไไนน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 สมมมมมมมูเเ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 ตตตตตีีีีีี่่่่่่่่่่่่่ยยยยยยคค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 ออออออืืหหรรรรรรระะะะะะััััััััับบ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 ผผผง Apple ชิิิปพพดดดดดโโ 4K ฉถุณ 4K นะครับผมไม่ว่าคุณจะไปถ่ายแบบถ่ายพริตตี้อย่างที่ผมไปนะครับผมถ่ายเป็น 4K เลยพวกนี้นะครับผมเล่นมัลติแคมนะครับผม2เลเยอร์3เลเยอร์4เลเยอร์เนี่ยทาง Apple เนี่ยเคลมว่านะครับมันจะสามารถทำได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นนะครับผมเครื่องรอนน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทาง Apple ชูมากเลยก็คือเรื่อง 3D Mapping นะครับผมก็คือการเพิ่มเซ็นเซอร์กล้องเข้าไปตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ชื่อว่าลิด้านะครับผมผมขอเรียกว่าลิด้าแล้วกันนะครับผมเรียกง่ายดีนะครับภาษาง่ายๆบ้านเราก็อาจจะมววผป้้งนนนะคครรับทาาาเ็ rendering 3D เนี่ยได้เก่งขึ้นนะครับผมเรียนมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่คุณเทำเป็น 3D โมเดลออกมาแล้วเนี่ยคุณจะสามารถเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเลื่อนดูแบบเป็น 3D ได้เนี่ยโดยไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านะครับการทวิคคอร์ต่างๆนะครับผมการทวิค GPU อะไรที่ให้ทำงานได้แรงขึ้นนะครับผมเปนทำงานได้สะดวกขึ้นเนี่ยทำให้การใช้งานด้าน 3D modeling เนี่ยทำได้เก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมจากที่ดูในวิดีโอที่เขาโปรโมทแล้วนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเกี่ยวกับ 3D mapping อันนี้นะครับผมซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามััันนมีกการรแ้ไขะคบตว architecture efficiency core นน่อยะครับทำให้มันกินไฟนได้เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ทํางานได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับเอาล่ะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของมันบ้างนะครับผมเล่กได้ว่านะครับหลายสื่อมีการคอนเฟิร์มมากๆเลยนะครับว่าดีไซน์ของมันจะมีการหนาขึ้นนะครับผมปรากฏแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับผมดีไซน์มันเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผมแมทริออรลเดิมเด๊ะๆนะครับความหนาเท่าเดิมก็คือแบบ5.9มิลเนี่ยเป๊ะๆเลยนะครับผมไม่มีการเพิ่มเลยทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ว่านะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะโดดให้นะะะคคคคครรรรรรัััับบกก็ือาเเปลลีี่่่ยยนนนนนนไไมมมมมโโโโฟฟตววใหผจจิงๆแ้ ผมซึ่งน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน MacBook Pro 16นิ้วนะครับผมเสียงมันก็จะทุ้มๆหน่อยนะครับผมเออเสียงไอโซเลตดีขึ้นหน่อยนะครับผมตัดเสียงขครั้งด้เก่งขึ้นนะครับผมเฟสทาวเวลาคุณเดินไปตามสวนตามสวนลุมอะไรพวกนี้นะครับผมมีเสียงเจียวเจีาวเจียวๆนิดๆนิดๆเนี่ยสามารถตัดได้ดีขึ้นนะครับผมคราวนี้เรามาเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผมมองว่าน่าจะผิดหวังเกือบจะที่สุดแล้วนะครับผมในเกี่ยวกับ iPad Pro ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องหน้าจอของมันนะครับผมและหลายท่านทราบดีนะครับผมว่าหน้าจอเนี่ยเรามีความหวังกัััััััับบบบมมมมมนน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 นาาาาาากกกกะะะคคครรรรหหลลลงจจ Apple Display Pro p ปป่่่่อออออออยยยไ้้้้ XDR o i เเีีทผผแวว็ h ขูใต นะครับผมทำให้ iPhone เนี่ยมีหน้าจอที่สว่างสวยมากๆเลยนะครับบิลวิ่งแองเกิเนี่ยดีมากนะครับสีตรงนะครับรวมถึงยังประหยัดพลังงานอย่างมากด้วยนะครับผมในทางกับกันเนี่ย iPad Pro ตัวใหม่2020เนี่ยไม่มีการอัปเดตอะไรมาเลยนะครับผมแม้แต่อย่างเดียวนะครับยังใช้เป็นเทคโนโลยี Liquid Retina เหมือนเดิมนะครับผมเป็น LED b a c k l i t เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า iPad Pro เนี่ยมีข้อดีนะครับผมแล้วก็มีจุดขายอยู่ที่โปรโมชั่นนั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นนะครับผมมันจะเป็นเทคโนโลยีนะครับทำให้มััััััันนนนนนนมมมมมมีีี Refresh Rate ะะะะะะะคคคคครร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 รบบบบบบผผาาาาาากกกกถึึงง120ซ่่ดดดๆเลยยตออวสหืจจ เชื่อของผมเองก็ตามนะครับผมจดตามอาจารย์มาบูบบูบอะไรเนี่ยมันจะติดตัวดินสอมากกว่านะครับผมแล้วก็ให้ Experience นะครับผมคล้ายๆนะครับผมกับที่เราใช้ดินสอจดจริงๆเลยนะครับผมก็เรียกด้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับผมรวมถึงนะครับเวลาที่คุณดูหนังหรือคุณดูอะไรนะครับผมมันยังสามารถเปลี่ยน r f เ e s h r ด t e นะครับผมตามเฟรมนั้นๆของหนังได้นะครับผมเช่นคุณดูหนังคุณดูคลิปนี้เนี่ยเป็นสามรับมันก็จะไม่ z นะครับผมมันก็จะัน300%ไม่รับนร้อ์ที่คุณดูนรับเอาารผมเพูดเเรื่องช้านะครับผมคอเทคโนโลยี Wi-Fi 6นะครับผมหรือว่า ax นั่นเองนะครับผมซึ่งทางทฤษฎีแล้วนะครับผม wifi ตัวนี้เนี่ยมีความแรงมากสุดถึง10กิกะบิตเพอร์เซกนะครับผมแปลงออกมาง่ายๆนะครับก็คือประมาณ1.25กิกะไบต์ต่อวินะครับผมหมายความว่านะครับถ้าเกิดคุณต้องการโหลดคลิป YouTube ของผมคลิปนี้ไปนะครับก็ใช้เวลาประมาณ2วิ3วิเสร็จนะครับผมแต่ความจริงแล้วนะครับผมเราเตอร์ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นสแตนดาร์ด wifi 6เนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับผมแต่ก็ได้ย้ำก่อนด้วยนะครับว่าทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันสามารถวิ่งงงงงงไไไไดดด้้้นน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 นะะะะะะคคคครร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 รััััับบบผผมมมมมมมแแตตต่่่่่่่่่วววาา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 าเเเเเปปปป็็จจจิิีีียยยยออออออณ20% 30%ขหกท นะครับว่าดาวน์โหลดเนี่ยวิละประมาณ700-800อยเมกะไบต์ต่อวิเนี่ยก็เยอะมากแล้วนะครับผมซึ่งโอเคมากสำหรับตัวผมนะครับอีกอย่างนึงที่สำคัญนะครับผมสำหรับสายที่ชอบเซลลูล่านะครับผมต้องใส่ซิมนู่นนี่นั่นนะครับผมต้องต่อเนี่ยตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้งานอย่างนั้นนะครับผมผมใช้การแชร์เน็ตจาก iPhone เอานะครับผมมองว่ามันสะดวกกว่านะครับไม่ต้องเสียเงินซัมซ็อตอะไรก็ว่าไปนะครับผมเพราะตัวโมเดลไวไฟเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะต่างกับตัวโมเดลที่มันเป็นเซลลลลู่่าาเเเยยยอออะะหมมมืนนนกกััคครรบผแ้้วุณ็ไตงสี ก็คือรหัสแบบ A 2 0 6 8และ A 2 0 6 9นะครับผมอะละแล้วคุณถามมันคืออะไรนะผมขอไม่อธิบายเยอะนะครับผมแต่ผมบอกได้ว่ามันเร็วกว่าคิกเบิต LTE นะครับผมที่ใช้กับ iPad Pro ปีที่แล้วเนี่ยถึงประมาณ60%นะครับผมแค่นี้พอนะครับไม่งั้จะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเอาละครับผมเรามาพูดเรื่องกล้องบ้างนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่านะครับหลายๆคนก็อาจจะ expect อยู่แล้วนะครับผมแต่อาจจะแบบไม่ถูกเท่านี้นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่ามันจะมาแบบ12 Pro Auto Max เเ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 ลลลลลยยยนนนนััััััผผผมมมมมมอีี้้ไไ่่่่ใชาาาากกกกตตตววววปป็๊ดดิท ตัวนี้ทาได้อย่างนั้นหมดนะครับผมจะแตกต่างกันเรื่องเลนส์อัลต้าไวเลนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเลนส์อัลต้าไวตัวนี้นะครับแปลกนิดนึงนะครับมันมีความละเอียดแค่10เมกะพิกเซลนะครับผมซึ่งน้อยกว่าเลนส์อัลต้าไวทั้งลายนะครับผมที่ Apple ทํทำอยู่ตอนนี้นะครับผมใน iPhone นะปกติแล้วมัน12เมกะพิกเซลนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาด้วยกัน10เมกะพิกเซลนะครับ f/2.4 นะครับผมสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือว่านะครับทางซองเปิลได้บซึ่มเซนเซอร์ตัวหน ลิงได้เก่งขึ้นนะครับผมให้แม่นยำมากขึ้นนะครับออกมาเป็น 3D ดูนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมคราวนี้เนี่ยแอปเปิลบอกว่านะครับผมผมจะเล่นเรื่อง AR โดยเฉพาะเลยนะครับผมผมเอาเซนเซอร์ตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าผมต้องการที่จะ develop เทคโนโลยี AR ให้ได้ถึงที่สุดเท่าไี่มันจะเป็นไม่ได้นะครับผมซึ่งไอเดเซนเซอร์ตัวนี้นะครับไม่ได้ช่วยแค่ว่าเวลาคุณถ่าย Portrait โหมดนะครับผมข้างหลังมันละลายเนียนขึ้นนะครับผมมันตัดขอบ Edge ได้เนียนขึ้นนะครับผมเก่งมากขึ้นในการแบบว่าช่วย isolate คนออกมาจากแบ็คกราวด์นะครับผมยิ่าง นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจฟีเจอร์นี้นะครับก็กดติดตามได้เลยนะครับผมมีรีวิวในช่องแน่นอนนะครับผมอย่างนึงที่เพิ่มเข้ามานะครับผมและหลายคนอาจจะไม่สนใจก็คือเรื่องแฟลชนะครับผมทางห้เพื่บอกว่าแฟลชตัวนี้เนี่ยแรงขึ้นกว่าตัวเก่านะครับผมซึ่งนะครับพอมาถึงเซกชันวิดีโอแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเดะเเลยนะครับผมทุกอย่างทุกฟีเจอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายสโลโมชั่น 240fps นะครับผมใน 720p นะครับผมมีสมาร์ช HDR อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับตัวเก่าเดะเลยนะครับงแตตก่าเพียยงงแคคค่่วาาานะรรัับุณสมถเปลยนเลลนนอัต้้าไไว็ดะครับผมจะถ่ายุต ดีอะไรเลนเอลท์วาไวก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่มีเรื่องที่ผมอยากจะโน้ตให้นิดนึงนะครับก็คือว่าเลนเอลท์วายนะครับของ iPad Pro 2020เนี่ยมันไม่มีการสั่นแบบออปติคอลนะครับผมมันจะเป็นการสั่นแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์มากกว่านะครับผมแต่อย่างไรก็ดีนะครับจากที่เราเห็นมาจาก iPhone 11 Pro และ11 Pro Max นะครับผมที่มีเลนเอลท์วายแบบเดียวกันนะครับผมแต่เมกะพิกเซลมากกว่าเนี่ยมันก็ยังสามารถการสั่นได้ดีมากๆนะครับในเลนเอลท์วายนะครับผมซึ่งผมมองว่าใน iPad Pro 2020เนี่ยไม่ต้องห่วงเเเเลลลยยยนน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 ะะะะคคครรรัััััับบบบววว่่่่่าามมจจสสผตตกแออออปิีูใไ์ มันสามารถถ่ายพอร์ชเทรตได้เก่งขึ้นนะครับผมกล้องหน้าเหมือนเดิมเดถ่ายวิดีโอได้เหมือนเดิมเดเลยนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าคุณต้องการที่จะถ่ายภาพนะครับผมตอนที่คุณถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถ่ายวิดีโอ 4K อยู่นะครับผมคุณสามารถถ่ายรูปนะครับผมในความชัดระดับ8เมกะพิกเซลได้นะครับผมระหว่างที่คุณถ่ายวิดีโอนะครับผมผมมองว่าแค่นั้นเองนะครับคราวนี้อีกเรื่องที่น่าหือหามากมากเลยนะครับก็คือเรื่องอุปกรณ์นะครับผมหนึ่งก็คือ Apple Pencil นะครับผมอกตัวซึ่ง นะครับผมที่คุณสามารถต่อ iPad ดได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับดีไซน์ของมันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการยกตัว iPad ขึ้นมาเหมือนลอยได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่มั่นใจว่าเรื่องจริงมันจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับผมเล่นๆอยู่เดินๆแล้วโดนปัดเนี่ยหักหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ต้องมาลองดูอีกทีนะครับก็อย่าลืมกดซับสไคร้เลยนะครับผมมีรีวิวในช่องแน่นอนนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันมีฟีเจอร์เหมือนตัว MacBook Pro 16นิ้วที่เพิ่งออกมาเลยนะครับก็คือเป็นซึึ่่่่่่่งงงงงมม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 มัััันนนนแแแข็็รรรรกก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 ววววาาาาาาๆเลลลยยยยะะะคคบบบผผ้ดดสสุถีีอูทปณ ด้วยนะครับผมกดแล้วมันขึ้นกดแล้วเร็วขึ้นนะครับผมไม่เหมือนรุ่นเก่าที่ผมใช้แบบนี้นะครับผมแล้วก็นะครับยังมีแท a c k p a d ที่ประมาณว่าแบบคุณต่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเมาส์ขึ้นมาเลยนะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีในเดโมนะครับมันจะมีแบบวงๆสีขาวๆเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับผมทำให้คุณสามารถ edit text นะครับผมทำให้คุณสามารถกดนู่นนี่นั่นได้เนี่ยอย่างง่ายดายเลยนะครับผมเหมือนกับว่าคุณใช้นิ้วจิ้มนะครับผมในที่ที่ precise มากๆนั่นเองนะครับรวมถึงการใช้แบบว่าสไตล์ macbook อย่างที่เราทราบกันดีนะคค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 รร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 รััััััััับบบบบบเเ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 เลลลลืื่่่่อออออออนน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 นขขึึ้้้้้้้้้ิิววววววะะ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 ปปปดดดไไไกก็็าาาาผผผผมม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 ีีีีีีจสตต์์์ใใใหหงชยยยยยยแททฟุณ สามารถเห็นได้ในเวลาตอนกลางคืนนะครับผมคุณพิมพ์ตอนกลางคืนไปเนี่ยก็ยังสามารถเห็นตัวอักษรได้นะครับผมรวมถึงยังมีพอร์ต USB C ขึ้นมาด้วยนะครับผมข้างๆนะครับผมหมายความว่านะครับแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ iPad Pro ใช่ไหมครับผมเราจะทราบดีว่าถ้าเกิดเราอิดิตรูปในไลน์ลูมนะครับผมหรือว่าในโฟ o ต้ช็อปอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมคุณต่อ external hard disk เข้าไปเพื่อจะ transfer นะครับคราวนี้เนี่ยพอร์ตมันหมดแล้วนะครับผมคุณต่อ external hard disk ปึ๊บไปเนี่ย ไม่มีที่ชาร์จไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าแบตคุณจะหมดเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถทานเฟอร์ตัวรูปตัวไฟ์อะไรได้แล้วนะครับผมคุณต้องหยุดนะครับผมแล้วคุณก็ค่อยชาร์จใช่ไหมคราวน,นี้นะครับผมความที่เมจิกคีย์บอร์ตัวนีน้มันมีพอร์ต USB-C มาให้ข้างๆด้วยนะครับข้างซ้ายนะครับผมซึ่งนะครับมันจะทาให้ iPad Pro ตัวนี้เนี่ยรวมทั้งหมดแล้วมันมีพอร์ต USB-C อยู่2พอร์ตนะครับผมพอร์ตนึงคุณไว้ชาร์จได้แล้วนะครับอีกพอร์ตหนึ่งคุณไว้ต่อแบบ id, ได้สบายบายเยนะผมผมอันเที่สะดวกกกขึ้นมาเลย็อรมณ์เนี้ก็็นรรรุ่ถูกกสด13มี2พอ์ตะรผมก็อาร์ดด คนก็ถามนะโอ้พี่คีย์บอร์ดตัวใหม่เนี่ยมันดูดีจังเลยนะมันมันน่าใช้มากเลยอะไรประมาณนี้นะผมใช้กับรุ่นเก่าได้ไหมได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีไอแพดโปรสองพันสิบแปดเนี่ยคุณสามารถซื้อคีย์บอร์ดมาต่อได้เลยนะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งทุกท่านก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อรุ่นใหม่ก็ใช้ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับรุ่นเก่าครับผมเรื่องที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้นะครับผมเรามาพูดในเรื่องราคากันบ้างนะครับก็เรียกได จะซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เต็มเงินไปเกินนี้ประมาณนิดนึงนะครับผมอันนี้เนี่ยผมเป็นการแปลงเงินมาจาก US เฉยๆนะครับก็คือแปลงวันนี้เลยนะครับซึ่งทุกคนพอดูมาถึงตรงนี้นะครับก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไม iPad Pro 2018พันสิบแปงจะเป็นอะไรที่น่าซื้อมากๆเลยตอนนี้นะครับเพราะการใช้งานในปัจจุบันนะครับผมณตอนนี้นะครับผม A12 x l สเนี่ยถือว่านะครับครอบคลุมการใช้งานทุกอย่างเลยนะครับผมหลายๆคนนะครับตัดต่อ 4K นะครับผมหลายๆคนตัดต่อวิดีโอหลายเลเยอร์ที่เป็นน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  4K เเีีี่่่่ยยผผมมมมมอองงงววาาาะะะคคครรรััับบบบไปใใช้จจิๆดก iPad แ มันรีบร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ทํางานได้ไม่เต็มที่ในความคิดของผมด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ถนัดนะครับผมอันนี้เป็นความคิดของผมล้วนๆนะครับผมคราวนี้การใช้ iPad หลายๆคนนะครับผมต้องการที่จะเว็บเซิร์ฟวิรงนะครับต้องการที่จะดูหนังเฉยๆนะครับต้องการที่จะใช้เรียนนะครับผมต้องการที่จะใช้วาดสรรศิลปะอะไรก็ว่าไปนะครับในโปรคีเอตเออยนะครับผมอยากจดโน้ตก็ไปกู๊ดโน้ตอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมไม่ได้ใช้งานอินเทนซีฟทัสมากๆนะครับอย่างเช่นการตัดต่อวิดีโออยู่แล้้้้้วววววนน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 นะะะะะะคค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 รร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 ััััััััับบบบบบบผผผผมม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 อออยยยยยย่่่่่่่าาาาาางงงเเเเเเเดดดดดดดีีีีทกกกแแๆลลลลุุณสสถ fps Pro iPad ใใ120 2018ไไไโหฟื ผมมองว่าตอนมันเข้ามาไทยจริงๆนะครับผม iPad Pro 2020เนี่ยพอเข้ามาในไทยปุ๊บเนี่ย iPad Pro 2018เนี่ยจะขายไปดีเปเทน่าเทท่าเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่านะครับตอนแรกเราคอนเซิร์นกันว่าเอ้ยมันจะแข็งแรงไหมมันจะโอเคไหมนะครับผมสรุปแล้วมันไม่การเปลี่ยนดีไซน์ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมคุณจะซื้อ2020ก็มีโอกาสงอได้ก็ใช่ไหมครับคุณจะซื้อ iPad Pro ปีสอ2พเนี่ยมันก็สามารถงอได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ถูกเปลี่ยนดีไซน์อะไรมาเลยนะครับ แตะนครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะแบบเออเล่น AR จริงๆนะครับผมใช้โมชั่นแคปเจอร์ต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็น 3D rendering อะไรเนี่ยผมมองว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นั้นเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจคุยไผงไงจะใคลล์นะครับหรือในยูทูบชานัลนะครับ KP ขีด K c h I PHI KP คุยไผ่นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเต็มตอบอยู่แล้วายวนะครัับผมสสวดีนนนะะคคครรรัััับบบผผมมไปก่อแล้ววสสดี